สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Louis MakerLab Channel นะครับ วันนี้เรากลับมาช่วง Python แล้วก็ Computer Vision นะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเราได้สอนเกี่ยวกับตัว YOLOv สิบสอง ใน อี พี หนึ่ง ไปใช่ไหมครับ เป็นเรื่องของการตรวจจับวัตถุ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาลองดูว่า ถ้าเราอยากจะลองตรวจจับวัตถุพร้อมกับการที่เราสามารถนับวัตถุไปด้วยได้เนี่ย เราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง ในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนในส่วนของ Object tracking นะครับ ตัว detect นะครับ มันจะมีความสามารถในการ detect หรือตรวจจับวัตถุเฉยๆ แต่ถ้าเราเพิ่มความสามารถในการ track ของมันก็คือมันสามารถ detect ได้ แล้วก็สามารถดูได้ด้วยว่าวัตถุชิ้นนี้มันยังเป็นวัตถุชิ้นเดิมที่เราเคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า ในเคสนี้นะครับเราเขาจะเรียกว่า tracking การ track ก็คือการติดตามแล้วบอกว่าวัตถุชิ้นนี้เคยปรากฏอยู่ในเฟรมก่อนๆ แล้วมันก็ยังปรากฏอยู่ในเฟรมนี้ เพราะฉะนั้นเราจะตามวัตถุชิ้นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหลุดเฟรมออกไป หรือเราจะมาใช้ทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าในวันนี้เราจะมาลองใช้กับการนับจำนวนรถที่ขับผ่านมานะครับวิดีโอนี้จะเป็นตัวอย่างของการทำโปรเจกต์ที่เรามาใช้ในวันนี้นะครับ ซึ่งในเคสเนี้ยครับมันจะมีแบ่งเป็นฝั่งขาเข้าแล้วก็ขาออก ฝั่งขาเข้าจะอยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วฝั่งขาออกจะอยู่ทางด้านซ้าย ในทั้งสองด้านตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อตัวจุดสีแดงที่อยู่ตรงกลางกล่องของแต่ละวัตถุนะครับ มันได้ผ่านเส้นแต่ละเส้นที่มันถูกตั้งค่าไว้นะครับ เดี๋ยวในคลิปเราจะมีสอนว่าเราจะตั้งค่าเส้นนี้ยังไง แล้วก็หลังจากที่เส้นนี้มันได้ถูกข้ามเส้นไปแล้ว มันก็จะเริ่มนับชนิดของรถแต่ละคัน แล้วก็แสดงผลขึ้นมาบนมุมมุมบนซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างเช่นในเคสนี้เรามีรถผ่านไปสองคัน มี truck ผ่านไปคันหนึ่งก็จะนับเป็นสองกับหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เลนขวาเหมือนกัน ผ่านไปสองคัน มันก็จะนับเป็นสองนะครับ แล้วก็เวลารถแต่ละคันผ่านไปมันก็จะนับเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างตามตามวิดีโอเลยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยครับ กลับมาในส่วนของโค้ดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ตัว virtual environment ที่เราสร้างไว้ในคราวที่แล้วที่เรามีการสอนในเรื่องของ object detection นะครับ ส่วนใครที่ยังรู้สึกว่ายังงงหรือตามไม่ทันเนี่ย หรือไม่รู้ว่าต้องสร้าง environment นี้ยังไง เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไปทางด้านขวาบนนะครับ จะมีการลิงก์ไปที่วิดีโอ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่สอนเกี่ยวกับ object detection ใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถเข้าไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับ แล้วเราค่อยมาดูคลิปนี้ต่อกัน ก็วิดีโอนี้ต้องการคนที่มีพื้นฐานทางด้านโปรแกรมมานิดนึงนะครับ ให้เข้าใจว่าตัวฟังก์ชันคืออะไร ตัว Object คืออะไร แล้วเราสามารถดึง Object พวกนั้นมาใช้ได้ยังไง ก็อยากจะให้เข้าใจก่อนนิดนึง ส่วนใครที่ยังไม่ได้มีพื้นฐานก็ยังแนะนำให้ไปดูที่ playlist พื้นฐาน Python หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับ Python พื้นฐานให้ หลังจากที่เราเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ย เราค่อยมาดูในส่วนของวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเคยเลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ จะดูทางมุมบนขวาก็ได้ หรือว่าจะดูทางคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมแนะนำนิดนึง เนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมสอน detection ไปนะครับ จะมีการติดตั้งแค่ Ultralytics เฉยๆ ทีนี้ในวันนี้เราจะใช้ tools ตัวหนึ่งที่เรียกว่า OpenCV นะครับ ก็คือจะเป็น OpenCV Python ถ้าเราอยาก install เราก็พิมพ์คำสั่งนี้ แล้วก็กด enter เข้าไปได้เลย แล้วมันจะติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัติ แล้วก็หน้าที่หลักๆของมันคือใช้ในการจัดการภาพ เป็นเขาเรียกว่าการ pre-process ภาพ หรือใช้ในการเป็น tool ที่เรามาใช้ในการแสดงภาพบันทึกวิดีโออะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเขียนโค้ดไปพร้อมๆกับทุกคน เนื่องจากว่าวิดีโอในวันนี้ถ้าผมไม่ค่อยอธิบายทีละ step อะมันจะค่อนข้างงง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กลัวไม่เข้าใจไม่มีปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆพาไปดูทีละขั้นตอนเลย ในส่วนของฟังก์ชันที่ผมให้มาในวันนี้จะมีประมาณ สาม ฟังก์ชัน แล้วก็จะมีการตั้งค่าอะไรต่างๆ ที่เราจะมาทำวันนี้กัน เพื่อที่เราจะสามารถตรวจจับรถแล้วก็นับรถได้นะครับ โอเค ตัวฟังก์ชันแรกนะครับ เขาจะเรียกว่า mouse callback mouse callback เนี่ยใช้เวลาที่เราเรียกหน้าต่างของ OpenCV ขึ้นมาแล้ว แล้วมันจะมี event ที่มันจะส่งเข้ามา จะมีค่า x กับค่า y ที่เราได้มาด้วยนะครับ ทีนี้เราอาจจะใช้แค่ค่า x กับค่า y เอามาหารด้วย ratio ที่เราทำให้ภาพมันเล็กลงก่อน เดี๋ยวตรงนี้ใครยังไม่เข้าใจ ค่อยๆดูไปนะครับ แต่ผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอนเลย อันนี้เป็นแค่การอธิบายฟังก์ชันก่อน หน้าที่หลักๆของมันเนี่ยในฟังก์ชันเนี้ยแค่ปริ้นว่าตอนนี้เมาส์เราอยู่บนพิกเซลอะไรนะครับ ก็คือเป็น x ที่เท่าไหร่ y ที่เท่าไหร่ ซึ่งเราจะใช้ในการคำนวณเส้นแบ่งเลนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเส้นแบ่งเลนเนี่ยทำไงได้บ้าง ซึ่งปกติเส้นแบ่งเลนเนี่ย ถ้าเราได้ตัวค่าแกน y มาแล้ว เราก็อยากรู้ค่าแกน x ใช่ไหมครับ เราก็ยิงมันเข้าสมการเส้นตรงเลย อย่างเช่นที่เขาจะบอกว่าเป็น y เท่ากับ mx บวก b แต่ว่าในเคสเนี้ยเราให้เป็น x เท่ากับ my บวก b นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีอธิบายเหมือนกัน ก็ตรงนี้ให้เข้าใจไว้ว่าตัวฟังก์ชันเนี้ยใช้ในการคำนวณค่า x จากค่า y ที่เราให้ไปนะครับ แล้วก็ draw slope lane divider อันเนี้ยเพื่อการมองเห็นโดยเฉพาะ จริงๆ ไม่มีฟังก์ชันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ในการทำงานของโค้ดในวันนี้ถ้าเราจะคอมเมนต์หรือลบทิ้งตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่การ visualization หรือทำให้เราเข้าใจการทำงานของมันมากขึ้นนะครับ โอเค ค่าตัวแปรต่างๆเนี่ย เนื่องจากที่ว่าบางทีวิดีโอที่เราเอามาใช้มันอาจจะใหญ่มาก อย่างในเคสเนี้ยวิดีโอของผมเนี่ยที่ผมเอามามัน น่าจะประมาณ สองเค ได้นะครับ แล้วมันเวลามันแสดงขึ้นมาบนจอจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ แล้วไม่สามารถมองได้อย่างสะดวก บางทีเราต้องการทำให้มันเล็กลง เราก็จะใช้คำสั่งของ OpenCV ในการ resize หรือปรับภาพเนี่ยให้มันกลับอยู่ในขนาดที่เล็กลง แต่ว่าเวลาที่เราปรับให้มันขนาดเล็กลงเนี่ยพิกเซลที่เราเอาเมาส์ไปวางเนี่ยบางทีพิกเซลค่ามันจะเปลี่ยนไปด้วย สมมติเดิมทีมันมีค่าประมาณ สามพัน กว่าพิกเซลใช่ไหมครับ พอเราหาร สอง ไปเนี่ยหรือคูณ ศูนย์จุดห้า ไปเนี่ยพิกเซลจากเดิมที่เราอาจจะวางที่ตำแหน่งที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเราหาร สอง ไปมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยากได้ค่าพิกเซลเดิมที่เราวางอยู่เนี่ยเราก็จะมาหารด้วยตัว ratio ตรงนี้ที่เราเซตไปอย่างเช่นคูณ ศูนย์จุดห้า ถ้าอย่างเดิมเนี่ยรูปเรามีความความสูงอยู่ที่ สามพัน แล้วเราบอกว่าเราคูณ ศูนย์จุดห้า เข้าไปอยากให้ภาพมันเล็กลงครึ่งหนึ่งเราคูณ ศูนย์จุดห้า เข้าไป เพราะฉะนั้นแสดงว่าพิกเซลสูงสุดของมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเวลาเราเอาเมาส์ไปวางที่พิกเซล หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยมันจะ output ค่าของ y มาเนี่ยเป็นที่ หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราไปวางบนวิดีโอจริงๆอ่ะมันคือพิกเซลที่ สามพัน นะครับ มันก็เลยจะมีการหารตัว ratio กลับไป เนื่องจากว่าตอนที่เราคูณทำให้มันเล็กลงเนี่ย เราคูณมันเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอามันกลับมาอยู่ในรูปแบบเดิมเนี่ย เราก็จะหารมันกลับเข้าไปนะครับ ครับ แล้วก็ค่าต่อมาเขาเรียกว่า line y in line y out เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆพาไปดูทีละอันนะครับ หลังจากตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเป็นค่าที่กำหนดเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นค่าที่กำหนดเองทั้งหมดเลย ตอนนี้ค่ามันจะมีประมาณ สาม ค่าที่เรากำหนดเองนะครับ ก็คือสเกลของรูปภาพที่เราอยากให้มันเล็กลง line y in line y out เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนที่เขียนโค้ดเลยว่ามันคืออะไร แล้วมันมีหน้าที่ยังไง แล้วก็จะมี lane divider slope เนี่ยเราสามารถคำนวณได้จากค่าที่เราไปดึงมาจาก mouse callback นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการโหลด YOLO model มาก่อนนะครับ ส่วนนี้สามารถทำได้ด้วยการใช้คำสั่งเป็นโมเดลนะครับ สร้างมาเป็น Object แล้วก็ pass YOLO class เข้ามา โดยการเรียกโมเดล YOLO สิบสอง แอล นะครับ .pt มันก็จะไปโหลดโมเดลจาก Ultralytics มานะครับ ส่วนใครที่รันตรงนี้ครั้งแรกก็อาจจะต้องรอให้มันดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าโค้ดมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราลองดู เราจะมาเริ่มที่ class list เราจะเอา class list ที่อยู่ในโมเดลเนี้ยโดยใช้คำสั่ง model name นะครับ มันก็จะออกมาเป็น list เดี๋ยวผมลอง print list ให้ดูก่อน print class list โอเค เดี๋ยวผมลองรันให้ดูนะครับ ใช้คำสั่ง python main.py มันอาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่าตรงนี้มันจะมีการโหลดโมเดลเข้ามา อย่างเช่นตรงนี้เขาก็จะบอกว่าดาวน์โหลดจาก GitHub Ultralytics เดี๋ยวผม skip ไปถึงตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จครับเนี่ย เราก็จะเห็นนะว่าตอนนี้คลาสที่เราปริ้นออกมาตัวนี้ครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของ dict แล้วก็จะรันไปตามเลขเลยนะครับศูนย์คือ person หนึ่ง คือ bicycle สอง คือ car แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ แปดสิบ คลาสก็คือจะเริ่มตั้งแต่ person ศูนย์ ไปถึง เจ็ดสิบเก้า คือ toothbrush นะครับ หลังจากที่เราได้โมเดลมาแล้วเนี่ย จริงๆ ถ้าเราอยากทำ tracking เราก็ใช้เป็นตัว model track ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งต่างๆ หลังจากที่เรามีโมเดลแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการอ่านวิดีโอด้วยนะครับ การอ่านวิดีโอทำได้ด้วยการใช้คำสั่ง ซี วี ทู นะครับ video capture ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อวิดีโอเข้าไป ในเคสนี้เป็นเพราะว่าไฟล์ผมเนี่ยชื่อ vehicle counting เพราะฉะนั้นผมจะใช้ชื่อนี้เลย ผมก็ copy ชื่อเข้ามา ก็ paste ลงมาตรงนี้ vehicle counting นะครับ มันก็จะโหลดจาก directory ตรงนี้เข้ามา ส่วนเรื่องของการเอาวิดีโอมาใช้เนี่ย เราต้อง output มาใน object ของ cap นะครับ ชื่อตรงนี้จะใช้เป็นอะไรก็ได้ครับ จะใช้เป็นคำว่าวิดีโอ ใช้เป็น image ถ้าโหลดรูปก็มาก็ใช้ได้นะครับ แต่ปกติโหลดรูปเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำสั่ง video capture กัน โอเค ทีนี้เป็นเพราะว่าเราใช้เป็นวิดีโอเราก็ใช้คำสั่ง cap นะครับ โดยปกตินะครับ ถ้าเราอ่านวิดีโอมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องเช็คก่อนว่าตัว cap เนี่ยเราได้รับไฟล์เสร็จสิ้นไหม ส่วนใหญ่เขาใช้คำสั่ง while cap Is open คำสั่งนี้นะครับ มันก็จะใช้ว่าถ้า cap เนี่ยมันถูกเปิด หรือตัววิดีโอนั้นมันถูกเปิด เราจะสามารถอ่าน cap read ก็คือเราจะอ่านเฟรมของมันแต่ละเฟรมออกมาได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะแตกสิ่งที่มัน return ออกมาจะมีเป็น return กับ frame นะครับ แล้วก็เราจะเช็คด้วยกันที่ว่า if not read if not read ก็เหมือนอารมณ์แบบ ถ้ามันไม่ได้ return ออกมาอย่างถูกต้องเนี่ย ตัว read เนี่ยมันจะเป็น false นะครับ แต่ว่าถ้ามันถูกต้องเนี่ย มันจะเป็น true ทีนี้เดี๋ยวผมลอง print print read ให้ดูก่อน ตอนนี้ถ้าเป็น if not read เนี่ยแปลว่าไฟล์มันจะ fail ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมใช้เป็น else แสดงว่าไฟล์จะอ่านถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันจะ print read ออกมาเป็น true อ่ะ เดี๋ยวผมลอง run ให้ดูก่อน โอเค ทีนี้เห็นไหมครับ เฟรมแต่ละเฟรมมันก็จะรันออกมาแล้วก็เป็น true ตลอด เนื่องจากว่าไฟล์มันถูกอ่าน ทีนี้ผมก็จะหยุดมันก่อนนะครับ โดยปกติเนี่ย ถ้าไฟล์มันถูกต้องแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่เราอ่านมันออกมา เราต้องใช้คำสั่ง cap release นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะปิดการอ่านไฟล์หลังจากที่เรารันโค้ดนี้จบ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตรงนี้เฟรมเราทำอะไรกับมันได้บ้าง สมมติเรามีเฟรมออกมาแล้ว ตอนนี้มันจะรัน loop เข้ามา ทุกครั้งที่เราเปิดวิดีโอเนี่ย สมมติเรามีร้อยเฟรม มันก็จะรันตรงนี้ประมาณร้อยรอบ แล้วมันก็จะรันเข้ามาเราก็จะอ่านทีละเฟรมทีละเฟรมทีละเฟรมแบบนี้ไปนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย พอวิดีโอมันจบไอตัว cap is open เนี่ยมันจะกลายเป็น false แล้วเราก็จะออกจาก loop นี้โดยทันทีนะครับ ซึ่งปกติถ้า read มันมีปัญหาเนี่ยเขาก็อาจจะใช้พิมพ์พิมพ์คำสั่งอะไรก็ได้ครับ เช่น video video has issue หรือว่า path is not correct อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองดูว่าจะใส่ยังไง แต่ทีนี้ผมใช้คำสั่ง break ไปเลย break เพื่อที่ว่าสมมุติถ้าเราเปิดเข้ามาแล้วเนี่ย ตัว cap เราอ่านวิดีโอเข้ามาแล้วแล้วมันอ่านไม่สำเร็จเราก็จะ break ก็คือเราจะออกจาก loop นี้โดยทันที เราจะไม่ทำอย่างอื่นต่อนะครับ และทีนี้ในอีกเคสหนึ่งถ้าบอกว่าโอเค เราอ่านวิดีโอเข้ามาแล้ว เราอยากลองดูว่าเฟรมเนี้ยเป็นยังไง แล้วก็ใช้เป็นคำสั่ง ซี วี ทู imshow นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อเฟรมเอาเป็นชื่อหน้าต่างอะไรนะครับ เป็น window อย่างนี้ก็ได้ เป็นเฟรม แล้วก็ใช้เป็นเฟรม เรามาลองดูกันว่าตอนนี้มันจะแสดงมาเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เฟรมมันก็จะถูกอ่านเข้ามานะครับ แล้วก็ อ๋อ ผมลืม wait key อ่าโอเค ทีนี้มันจะเจ๊งโดยทันที เพราะว่าตรงเนี้ยปกติถ้าโค้ดมันรันไปเรื่อยๆ มันจะรันแบบเร็วมาก โดยที่ตัวโปรแกรมเนี่ยจะไม่สามารถแสดงผลให้เราเห็นได้ทัน ทีนี้ถ้าเราไม่ wait key เนี่ย มันจะทำให้โปรแกรมค้างแบบเมื่อกี้แหละครับ เพราะมันไม่สามารถส่งข้อมูลตอบรับระหว่างโปรแกรมกับตัว user ได้ ทีนี้โดยปกติถ้าเราเขียนโค้ด imshow มาเนี่ยเขาจะมีคำสั่ง ซี วี ทู wait key เพื่อให้มันรอให้ user กดปุ่มอะไรก็ได้ หรือรอไปตามจำนวน millisec ที่เรากำหนด อย่างตอนนี้ถ้าเราให้เป็น ร้อย millisec ต่อเฟรมใช่ไหมครับ เราก็จะบอกว่า break ตอนนี้เดี๋ยวลองดู ถ้าผมกด Python main ออกมา ถ้าครบ ร้อย millisec ปุ๊บ มันก็จะ break พอ break ทุกอย่างก็จะจบนะครับ เหมือนกันถ้าผมบอกว่า ซี วี ทู wait key หนึ่ง แต่ตอนนี้ผมไม่มี break แล้ว ผมให้มันเป็น print next frame loop มันก็จะรันกันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ print next frame next frame next frame แล้ววิดีโอก็จะเล่น ตรงนี้ก็จะมี next frame อย่างนี้นะครับ แต่สังเกตได้ที่ว่าผมไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย ถึงผมกดปุ่มอะไรเนี่ย ไม่มีผลเลยนะครับ ตอนนี้ผมกดปุ่มกด space bar E S C ไม่มีผลเลยจนกว่าวิดีโอจะจบ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เป็น ซี วี ทู wait key ก็คือทุกๆ millisec ใช้คำสั่ง and ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์ xff เท่ากับ ord ก็คือบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เรา wait key แล้วมีการกดปุ่ม Q เนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยจะถูก break ก็คือจะออกจากโปรแกรมโดยทันที เราอาจจะใช้คำสั่งอย่างเช่น print button Q press ก็คือปุ่ม Q ถูกกดนะครับ อาจจะใช้งี้ก็ได้แต่ผมลองเคลียร์ก่อน แล้วก็ลอง print ออกมาเหมือนเดิม เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เฟรมมันถูกเล่น กดปุ่มอะไรผมกดปุ่มอะไรไม่มีผลเหมือนเดิมนะครับ นอกจากผมกดปุ่ม Q พอผมกดปุ่ม Q เนี่ย ตัวโค้ดมันจะบอกว่า button Q เนี่ย press แล้วมันก็จะ break โดยทันที โอเค ทีนี้เราก็จะเห็นได้แล้วว่าเราอ่ะอ่านไฟล์ได้ถูกต้องแล้ว เรามีเฟรมเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะเริ่ม track ตัวโปรแกรมละ ตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นเพราะเรามีทั้ง break โปรแกรมตรงนี้ใช่ไหมครับ โดยวิธีปฏิบัติเนี่ย เราจะใช้ทั้ง cap release เพื่อปิดไฟล์ที่เราอ่านพร้อมกับ ซี วี ทู destroy all window นะครับ เพื่อที่ว่าหน้าต่างอะไรก็ตามที่มันเปิดอยู่เนี่ย ระหว่างที่เราเรียกคำสั่ง imshow ตัวนี้ออกมา ให้มันปิดให้หมดเลย คำสั่งนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะวางไว้ท้ายสุด เนื่องจากว่าเขาจะป้องกันการที่ว่าบางทีหน้าต่างมันค้าง หรือหน้าต่างไม่ถูกปิดอย่างถูกต้องเนี่ย เขาก็จะใช้คำสั่งนี้เพื่อ kill ทุก window ออกไปนะครับ หลังจากที่เราสามารถแสดงวิดีโอมาได้แล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่าระหว่างที่เรารันนะครับ มันก็จะมีขนาดมันใหญ่เกินไปทั้งที่เราเราไม่สามารถมองเห็นมาได้แบบชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ย เราจะเริ่มทำการสเกลหน้าต่างของมันก่อน ตัวนี้เดี๋ยว ratio มันจะถูกใช้นะครับ ก็คือการที่เราสเกลหน้าต่างเนี่ยเราต้อง get frame shape มาก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าตัว frame shape เนี่ย มันจะ return ออกมาเป็นอะไรนะครับ shape เท่ากับ frame shape แล้วผมก็ print shape ออกมาโอเคอ๋อ ตัวนี้เป็น tuple เพราะฉะนั้นไม่ใช่ฟังก์ชันนะครับ ก็ใช้เป็นคำสั่ง shape อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ print shape ออกมา โอเค ตัวนี้ก็จะเห็นได้ครับนะว่าตัวไฟล์เนี่ยมันจะมีขนาดที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบคูณสามพันแปดร้อยสี่สิบ มีสาม layer ก็คือเป็น อาร์ จี บี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยเราก็จะเอา frame.shape เนี่ยมาแปลง อย่างเดิมที่ตอนนี้เรามี ratio ที่ ศูนย์จุดห้า เราอยากสเกลรูปไปที่ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดตัวแปรมาใหม่ ที่ชื่อว่า new height กับ new width นะครับ ซึ่ง new height เนี่ย height จะอยู่ในส่วนของ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ ก็คือไปเป็น tuple ที่ index ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า frame dot shape index ศูนย์ คูณ ratio ตรงนี้มันก็จะทำการคำนวณ new height กับ new width ออกมาให้ new width เหมือนกันนะครับ frame dot shape index หนึ่ง คูณอยู่กับ ratio เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ออกมา มันก็จะเป็น print new height กับ new width อ๋อ width สิ่งที่เราจะเห็นก็คือหน้าต่างยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่เรา print ออกมาเนี่ย ตัวเลขมันจะถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้พอเราคูณออกมาแล้วอ่ะ เป็นเพราะมันคูณกับทศนิยม มันก็เลยเป็น float ทีนี้เวลาเราจะ resize อ่ะ เราต้องปรับให้มันเป็น int ก่อนนะครับ ด้วยการใส่คำสั่ง int แล้วก็วงเล็บเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็น int แล้วก็วงเล็บ โอเค เพราะฉะนั้นเราได้ตัว resolution ที่เป็นแบบ int มาแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็จะบอกตัว ซี วี ทู นะครับ ก็คือเป็น ซี วี ทู ก่อนที่เราจะแสดงอะไรออกมาเนี่ย ซี วี ทู resize นะครับ แล้วก็ต้องใช้คำสั่ง resize แล้วก็สิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีเฟรมที่เราต้องการจะใส่ ตามด้วย tuple ของขนาดที่เราต้องการจะใส่ ตัวนี้มันจะต้องใช้เป็น width กับ height นะครับ ก็คือเป็น width มาก่อนแล้วค่อยตามด้วย height ก็คือจะเป็น new width แล้วก็เป็น new height ตัวนี้ผมสลับมาก่อน จะได้เป็นลำดับ แล้วก็เราค่อยบอกว่าตรงนี้ให้ output มาเป็น scale frame ก็เป็นเฟรมที่เราได้ scale มาแล้ว เพราะว่าเราได้เอารูปเดิมเนี่ยที่มันมีขนาดเป็น สองพัน กว่าคูณ สามพัน เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ แล้วเราก็ให้มัน output ออกมาเป็น scale frame หลังที่เรา output ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะใช้เฟรมตัวนี้เป็น scale frame แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าต่างมันจะเปลี่ยนไซส์ไหม โอเค ตอนนี้เราสังเกตเห็นแล้วว่าภาพมันเห็นได้สะดวกขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะมาเริ่มดูแล้วว่าโอเค หน้าต่างเราก็ดูโอเคแล้ว ตัวรูปภาพแล้วก็สเกลแล้ว เราอยากเริ่ม track แล้วล่ะ ถ้าจะ track เนี่ยเราทำยังไงได้บ้าง ในการ track เนี่ยจริงๆค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือเรามี YOLO model มาแล้ว แล้วก็บอกว่าเรามีวิดีโอ เรามีเฟรม เพราะฉะนั้น part ที่เราควรจะมาใส่ มันควรจะเป็นหลังจากที่เราเช็คแล้วว่า return เนี่ยมันถูกต้อง เรามีเฟรม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวางแถวๆตรงนี้ หลังจากที่เรา return ออกมาแล้วก็จะบอกเป็น result
เท่ากับ model model ก็คือตัว YOLO นะครับ dot track สิ่งที่เราอยาก track ก็คือตัว frame ที่เราได้มา แล้วก็คำสั่งก็จะมีเป็น persist นะครับ persist true persist คืออะไร persist คือการบอกว่าถ้า object เดิมเนี่ยของเฟรมที่แล้วแล้วมาเนี่ยกับเฟรมเนี้ยมันยังอยู่ให้ตัว ไอ ดี นั้นนะ track ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เขาบอกว่าถ้ามันเป็น true เนี่ย persist tracker between different calls this method ก็คือมันจะ track ตัว object นั้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ class ที่เราจะให้เนี่ยก็จะเป็น class ของ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลอง print class กลับมาใหม่ print list ผมปิดตรงนี้ไปก่อน ก็ run โอเค ตัวนี้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด ก็จะเป็น bicycle car motorcycle bus train แล้วก็ truck นะครับ จริงๆ ถ้าไม่อยากได้เราก็บอกอยากได้แค่ car ในเคสนี้แล้วก็ใช้แค่เบอร์สองก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็น classes แล้วก็ตามด้วย device device นี่ก็อยู่ที่ว่าจะใช้เป็นการ์ดจอไหมครับ ถ้าใช้เป็นการ์ดจอก็ใช้เป็นตัว index ของการ์ดจอ แต่ถ้าไม่ก็ให้ใช้เป็น ซี พี ยู แบบนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย ผมใช้เป็นการ์ดจอ เพราะฉะนั้นผมจะตั้งตัว device เป็น ศูนย์ แล้วก็ตั้ง verbose เท่ากับ false เพื่อที่ว่าปกติถ้าเรา detect ออกมา เดี๋ยวผมลองตั้ง verbose เป็น true ให้ก่อน ถ้าผมตั้งเป็น true เนี่ย ตัว verbose มันจะเป็นตัว detect ออกมาตรงนี้เลย ซึ่งมันจะเยอะมาก อย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่ต้องการที่จะเห็นมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ผมตั้ง verbose ให้เป็น false แล้วก็ลองดู ครับ ตอนนี้ถึงมัน detect ก็จริงนะครับ แต่ว่าตัว verbose เนี่ยมันไม่ปริ้นอะไรออกมาแล้วก็จะดูง่ายขึ้น โอเคครับ ในส่วนต่อมาหลังจากที่เราได้ทุกอย่างมาแล้วเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับตัว detection เลยครับ ก็คือเราจะต้องเอาไอ้ค่าที่เรา detect มาเนี่ย result เนี่ย เอามาแตกออกมา แล้วเราก็จะมาดูว่า result มันมีอะไรบ้างนะครับ เราลอง print result ออกมาก่อน print result result มีเป็นตรงนี้ result จะมีเป็น box ที่เราจะเห็น เราก็จะมาดูในนี้ result
เดี๋ยวใน อี พี หน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการ track object หรือการติดตามวัตถุนะครับ แล้วก็การเอาข้อมูลที่ได้จากวิดีโอเนี้ยไปประยุกต์ใช้กับสมการเส้นตรง เพื่อมาใช้ในการตรวจจับและนับรถนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามไปใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ content ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใน อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ